สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มารีวิวสกุชชี่ที่เหลือล็อต1ล็อต2แล้วก็ของเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยว มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะฝากไลน์ไว้ตรงนี้แล้วก็ IG ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะเป็นสกุชชี่เซตนะ ก็จะมีลายนี้ มีลายนี้ ก็แพ็คละ 90 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นแพ็คใหญ่นะ ก็จะมีแพ็คแบบนี้ แพ็คแบบนี้นะคะ ก็จะ slow นะอันนี้บีบไม่ค่อยถนัดนะคะ แพ็คละ 150 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะเป็นปลา อย่างนี้นะ slow นิดๆนะคะ นิ่มๆ ชิ้นละ 30 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะ ก็จะเป็นมาการอง สีส้มนะคะ ตัวนี้ก็นุ่ม slow นิดๆนะ ชิ้นละ 30 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะ เป็นขนมไหว้พระจันทร์นะ ก็จะนิ่ม slow นะคะ ชิ้นละ 30 บาทค่ะ ก็อย่างต่อไปนะ เป็นเต้าหู้สีเขียวนะคะ ก็ยิ้มอย่างนี้เลยน่ารักมาก ก็ slow นะ นิ่มๆ slow นะคะ ชิ้นละ 50 บาทค่ะ มาดูล็อตแรกกันเลยนะคะ ก็จะมีเป็นซาลาเปานะคะ อันนี้เป็นแท็กนะ บาเชนสีฟ้านะคะ เป็นแท็กของลูซิโอนะคะ เป็นซาลาเปาของลูซิโอ ตอนนี้เหลือสีเดียวนะคะ เป็นสีชมพู ก็นิ่ม slow นะคะ ชิ้นละ 130 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแพนเค้กหมีแบร์สกูนะคะ อันนี้เป็นแท็กนะคะ อันนี้เป็นลายเส้นค่ะ ก็จะนิ่มๆนะคะ ไม่ slow นะ ชิ้นละ 200 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะ เป็น Kitty Head Bun นะคะ นี่เป็นแท็กค่ะ สติกเกอร์ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นลายเส้นนะคะ ปี 2009 นะ ก็จะ slow นะคะ นิ่มๆ slow นะ ชิ้นละ 200 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะ เป็น bun กลมนะ ก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งอยู่ตรงนี้นะคะ แท็กค่ะ ก็จะนิ่มๆนะ มีกลิ่นหอมขนมปังนะคะ ชิ้นละ230 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แท็กนะคะของลูซิโอ ตัวนี้จะนิ่มๆนะ ไม่ค่อย slow ก็แล้วก็มีกลิ่นหอมขนมปังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวนี้นะคะ คล้ายๆกันแต่ว่าตัวนี้จะเล็กกว่านะ กลิ่นหอมเหมือนกันเลย ก็จะนิ่มๆนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ชิ้นละ250 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะ ก็จะเป็น แยมโรของอาโอยาม่านะคะ ก็จะตอนนี้เหลือสีเดียวนะ เป็นสีชมพู อันนี้เป็นแพ็กเกจด้านหลังนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่ง ก็จะสโลว์นะคะ แต่ติดแพ็กเกจนะ ชิ้นละ220 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะ เป็น บันจัมโบ้นะ ประมาณนี้ ตัวนี้จะนิ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมสโลว์มากเลยนะคะ ชิ้นละ120 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะเป็นปังแบม แล้วก็จะมีเป็นมะพร้าวขูดอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นมะพร้าวขูดนะคะ แล้วก็เป็น แพ็กเกจประมาณนี้นะคะ ก็จะนิ่มๆไม่สโลว์นะคะ ชิ้นละ120เท่ากันเลยนะคะ อย่างต่อไปนะ เป็นเต่าของ เบโดนะ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ ก็ด้านหลังก็จะมีแผ่นรองนะคะ อันนี้เป็นหน้านะคะ น่ารักมากเลย ตัวนี้ก็จะนิ่มๆนะ ไม่สโลว์นะคะ ชิ้นละ200 บาทค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นลูกพีชนะคะ หรือว่าลูกท้อนะ แท็กนะคะ มีบาเชนเป็นสีทอง มีบาเชนเป็นสีน้ำเงิน ก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็นุ่มสโลว์มากเลยนะคะ อันนี้ก็จะนุ่มๆมากเลยนะ นุ่มสโลว์ทุกตัวเลยนะคะ ชิ้นละ120 บาทนะคะ ก็ขอฝาก ID Line แล้วก็ IG ร้านไว้ตรงนี้อีกครั้งนะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ ก็มาอุดหนุนกันเยอะๆเลย บ๊ายบายค่ะ